สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับ เกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้ พาท่านมาดูนะครับ ท่อนพันธุ์ หญ้านรกจักรพรรดินะครับ หรือที่เรียกง่ายๆว่าหญ้าจักรพรรดินะครับ ลักษณะท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะมีท่อนพันธุ์ที่ แก่ พร้อมที่จะนำไปปลูกได้นะครับ นี่นะครับ จะมีสองตาต่อท่อน ท่อนพันธุ์หญ้าจักรพรรดินะครับ ที่บ้านสวนรื่นรมย์ฟาร์มนะครับ ก็มีท่อนพันธุ์จำหน่าย ท่อนละ1 บาท 50 สตางค์รวมค่าส่งนะครับ ติดต่อโดยตรงได้ที่ เฟซบุ๊กบ้านสวนรื่นรมย์ฟาร์ม และเข้าไปที่เพจจำหน่ายท่อนพันธุ์หญ้านะครับ หรือจะติดต่อโดยตรงทางเบอร์โทร 0878778803 นะครับ เนี่ยนะครับลักษณะต้นพันธุ์ อันนี้เป็น ฤดูแล้งนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเดือน ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลักษณะ ที่สวนของเราไม่มีการให้น้ำนะครับ เป็นธรรมชาติโดยตรง ลักษณะพันธุ์หญ้าจักรพรรดินี้ลำต้นจะอวบสูง ไม่ทิ้งใบง่ายนะครับ ได้ผลผลิตที่มีปริมาณมาก ต่อไร่ ปลูกในระยะห่าง1 เมตรนะครับ แต่ก็ดีนะครับ อันนี้เราตัดไป รอบหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเราจะเลือกเอาเฉพาะ ต้นพันธุ์ที่แก่ พร้อมที่จะนำไป ทำพันธุ์ได้นะครับ ต้นไหนที่แก่เต็มที่เท่านั้น ที่จะนำไป จำหน่ายให้เป็นต้นพันธุ์เพื่อที่จะท่านจะได้นำไปปลูก ได้ เพราะว่าอัตราการงอก และการรอดก็จะสูง นะครับ ลักษณะท่อนพันธุ์ที่แก่ ก็จะมีท่อนพันธุ์ที่ ลักษณะสีอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นลำต้นที่ยังขาวๆนะครับ มันจะเนี่ย ถ้ายังสีเทาๆขาวๆอย่างนี้ มันจะ ปลูก ส่วนมากจะเน่าทิ้งนะก่อนที่จะงอก ลักษณะที่แก่เต็มที่ก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับ สี จะเข้มกว่ากัน ซึ่งเป็น ท่อนพันธุ์ที่จะเหมาะ นำไปปลูกได้นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ สามารถ โทรสั่งซื้อโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0878778803 หรือทาง Facebook บ้านสวนรื่นรมย์ฟาร์ม แล้วเข้าไปที่เพจ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็จะมีทั้งหญ้าหวานอิสราเอลหญ้านรกจักรพรรดิ หญ้าเนเปียปากช่องแล้วก็ หญ้าเนเปียแคระนะครับ จะมี 3-4 สายพันธุ์นี้ ราคาจำหน่าย ท่อนละบาท 50เหมือนกันทั้งหมด บาท 50รวมส่งแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำเสนอท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ รบกวนท่านช่วย กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ